วันนี้ผมพาไปลองเล่นปืน จี สาม นะครับที่เรียกได้ว่านำโชคผมจัดๆเลย แต่แน่นอนนะครับปืนนี้ค่อนข้างสิ้นเปลืองครับลูกท็อปเนี่ยเป็นลูก หกหนึ่ง ซึ่งผมก็มาเล่นลูกท็อปเนี่ยแหละนะครับเม็ดละ สองหมื่น กว่าๆนะไม่รู้ว่าเซิร์ฟหลักราคาเท่าไหร่ด้วย แต่ว่าคลิปนี้นะครับปืนนี้มันพาผมทั้งลูดคนลูดของนะครับเรียกได้ว่าโคตรฉ่ำที่ผมบอกว่านำโชคเนี่ยเพราะว่าผมเล่นไปแค่สี่ raid นะครับแต่ว่า earn ไปถึง ยี่สิบห้า เอ็ม นะครับร่ำรวย ไม่รู้มันปล่อย raid drop หรือเปล่านะของแดงออกโคตรบ่อยเลยพูดถึงตัวปืนมันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปืนที่เท่าเทียมเรื่องของการยิงเกราะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเจอเกราะอะไรนะครับตั้งแต่เกราะหกไปจนถึงเกราะสองต้องยิงอกสามนัดเท่านั้นนะครับถึงจะตายนะครับแต่ถ้าหัวเนี่ยตั้งแต่หมวกห้าลงมานะครับเม็ดเดียวหมวกหกต้องใช้สองนัดเหมือนกับฟอร์ทำเป็นเล่นไปนะครับปืนนี้เข้ามืออยู่นะหลังจากที่ลองเล่นมาสักพักนะครับถึงแม้มันจะแอบลั่นช้าเป็นนิดนึงแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ จี สาม พาผมไปเจออะไรบ้างนะครับไปดูกันที่ raid แรกเลยครับ Richman Shop นะครับร้านเติมเกมราคาถูกนะครับเติมไวแถมผ่อนได้นะครับยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืนครับบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเปิดให้เติมแบบ Open ไอ ดี กับเกม Arena Breakout Infinite ครับเติมบนเว็บเนี่ยรับทันทีนะครับ Richman Coin ที่ใช้เป็นส่วนลดแถมมีบริการผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือนไม่ให้เลือกเติมเกมชั้นนำได้มากมายนะครับจะบนเว็บไซต์หรือ ไลน์ สะดวกจ่ายช่องทางไหนก็จิ้มเลยคิดจะเติมเกมนะครับคิดถึง Richman Shop ครับไปตามกันเลย ตอนแรกก็จะดูโอคู่กับเนลเนี่ยแหละครับ แต่ว่าไอ้จ็อบเข้ามาพอดีนะ ก็เลยโอเค งั้นแบบรอยจ็อบดีกว่านะ แต่จ็อบดันปวดขี้ซะงั้น Ready
กระจกมันใสขึ้นน่ะ
ใช่ดิ เห็นหน้าเลยนะหมวกดำปกติไม่เห็น
อืม
ทำไมถึงใช้หลีกหลีกแบบนั้นนะ
ไอ้นี่แล้วอะ
เฮ้ย เดี๋ยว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 ใครมาใครมา
เอ้ยเออเออ โอ้โหแล้วมีกำลังเสริมมาด้วยเลย
จ็อบจ็อบเข้าเซิร์ฟ test ด่วนเลย ด่วนเลย
จ๊อบ
กดขี้อ่ะ
ไอ้จ๊อบระหว่างรอยจ็อบขี้นะครับ ก็ลงตัวแฝงไปเดินเล่น map ฟาร์มที่ปรับมาใหม่ด้วยนะครับ ซึ่ง map ฟาร์มเนี่ยถูกขยายด้านข้างออกทำให้มีพื้นที่เล่นมากขึ้นนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆ แถมมี safe ใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปดู
แต่ถ้ากด reload แล้วมันวิ่งได้นะ
อุ้ย โคตรแจ๋ว ถ้า reload ใหม่โคตรเท่เลย Mosin เลยวะเนี่ย
<laughs>
เชี่ย
หาก่อน
แล้วผมไม่ได้เปิดเข็มทิศ แต่ไม่เป็นไร วิ่งมาก่อน เอาพูดเสียงดังก็ใส่เลยอุ้ย safe ไม่ได้เปิด
ก็เสร็จดิ
นุ่ม เหมือนจะมีลูกสมุนตามมา โอ้โหเนวรู้ป่ะชื่อในเกมหนุ่มชื่ออะไรอะ
ชื่ออะไร
เหลี่ยมแจ็คสันอะเชี่ยของอย่างก่ำ
เหลี่ยมกับโจ
โอ้แล้วหนุ่มคนนั้นซัดเลยเอาไม่โดน อืม
อ่าพี่มาแล้วครับน้อง
ไปออกเลยปะล่ะงั้นนะจะตักเฮ้ยมันปรับคูณหนึ่งได้ด้วยนี่หว่า เสียงซ้ายนะ ไม่รู้อะไร ซัดเลย ตัวแรกบุ้ยแหลกมาก มีเสียงนะจ๊อบ
อ่าอะไรปลาอะไรปลาอะไรปลา
มันออกมาหรอ
เห็นเปิดประตู
เฮ้ย มันเอา safe กลางจ๊อบ
เดี๋ยวใหญ่
ไม่ได้หรอ
ใช่ใช่มันวิ่งเข้าไรบาร์แล้ว กูแค้นวะ วันหนึ่งนะ เซตกำเซตกำกูเองกูเองกูเองทีม มันกินยาอยู่ เฮ้ยเจ็บละ คอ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 
หมวกเขียวหมวกเขียวหมวกเขียวอยู่อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ตัก
สวย
ล้มล้มล้ม
ล้มนะล้มนะ
สามอบ นี่เข้าหัวผมเร็ว
บอดเต็มเลยข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยบอดเลงเข้าปูนแตกบอดบอดเลงเข้าปูนแตก กูลืมเอาเพนมาดิม
ใครเนี่ยแหละ
โยนโยน ยังไม่ได้ไหม
โอ้ยแหลกแหลกอ่ะยิงไปแล้ว เอสวี
กูเองจับ
ดี เอส วี ดี
โอ้โหอะไรเลย
ไอ้จับแตก
เข้าปูนแตกไปแล้วเข้าปูนแตกไปแล้ว
มันแหลกจังวะ
เน้นน้ำเน้นน้ำเน้นน้ำ
อยู่ในห้องนะ
โดดโดดซ้ายออกไปได้ไหม
โอ้ไม่ใช่
สวย
มันมาโคตรแหลกเลยวะเกม
ก็ดูปิงสิหนุ่ม โอ้
แหลกไป
ไม่ไรจับ เสียงข้างในมี
เออแล้วมันพับท้าย
อ๋อบอดบอดบอด
แม่งแต่ง เอส วี ดี ทั้งตีนสัตว์เหี้ย เอส วี ดี ไม่มีท้าย
โอ้ ใช่เหรอ
ใครสอนแต่งวะเนี่ย
<laughs> ขออนุญาตเลย
เท่ไงทำไมอ่ะ
ไข่ แก๊ป อุ้ยปืนอะไรวะเนี่ย
แหลกไป
เอ็ม โฟร์ แต่งเต็มคลิปนี้ผมขอเพื่อนเหมาเซฟนะครับซึ่งเพื่อนก็น่ารักนะครับเข้าใจด้วยแต่ถ้าเซิร์ฟหลักเนี่ยก็แชร์กันเหมือนเดิมนะอย่าดราม่านะครับของแบบโซกัม
ได้อย่างเงี้ย
ใจเย็นดิจ๊อบ อุ้ยเดี๋ยวเลเซอร์ ปกติ เอ็ม โฟร์ มันแขวนด้วยเหรอ
เพิ่งมาแพทตอนแพทใหม่แล้วป่ะ
มัน มันก็ไม่เชิง โอ้ อ๋อเปิดผิดอัน ได้ของฟ้าสองอันตกใจหมดเลยโอ้แต่ก็กำอยู่ดีมันให้หำ
แล้วก็เราจะเก็บยังไงเนี่ย
ตัวหนึ่งห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ก็ได้
ได้อยู่
เอาก่อนมาให้ละถ้าเคยคิดว่าว่าชื่อมึงนี่สถุนชิบหายเลย
ทำไมวะเฉาก๊วยเฮียถึงดำแต่ก็อร่อยอ่ะ
เขากลัวก็
มันห่ำอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ดีๆเฮ้ยใครมา
เย็ด
เผาคุยอะดิ
ไม่เจอ
อ๋อเฮ้ยพี่เดี๋ยวใจเย็นอัดคลิป
เนี่ย นะ
ดูไว้นะครับนี่คือ
อยู่
ของหวานชนิดหนึ่งที่ดำแต่อร่อย
ไข่เลยพี่แป๊บนึงนะอัดคลิปพี่พี่อย่าไปพูดอะไรแบบนั้น
ดีเทล
อุ้ยกระพริบ
เอ้ย
กระพริบ โอ้โหมาแล้วอุ้ย เราได้แบบของทองใหม่ด้วยดิโอ้มาตอนนี้เล่น
ตายก่อน
จี สาม ไปเลยพี่
จี สาม
ก็จามสีอ่ะ
ดีป่ะน้อง
อุ้ย พอได้หน่อย
มันต้องเออวะมีเปล่า เอส เจ สามหน่อเปล่า คอนเทนต์อะ
ใช่พอทั้งหมด
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
ไอเน็ตอะ
<laughs> น่าจะอยู่แค่นี้เลย
ผมเองโอ้ผมล้ม
Holy fuck เอ
โอ้โอ้
เค อยู่ไหนบอย
แน่แน่ วี พี วี พี มันเดินออกมาซ้ำแล้วเจอเจอเจอ สวย
นี่
สวย มาดิ
มาดิ
นี่
มาดิปิงรถ
Yeah.
กูมีเพื่อนเว้ย <laughs> เพื่อนเป็นแบงค์อัพโอ้โหมันล่อเกาะผมละลายหายไปเลยโอเคโหเกาะสี่
อ๋อ ก็ว่าอยู่
กลับไปหนุ่ม
อ่า
ไป
วิธีฟาร์มของแดง เฮ้ย
แบบ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ตายสักที
มันยิงไปกี่ศพวะน่ะ
น่าจะเยอะอยู่นะ
ไม่เกินตีหรอก
ในตัวมันมีปืนอยู่สามกระบอกอะกี่กระบอกอะตัวที่มันถืออะ
โอ้ย จริง
หมดตี้อะ
มัน
ก็มาโดนเราเก็บต่อไง
เราก็เคลมอ่ะมันถึงกับใส่เกาะสี่อ่ะอุ้ยสองช่องกระพริบ ปั๊บ ชาตี้แม่งไม่พูดกับกูทางอาทิตย์พูดพูดกับกูทีนึงคือได้ซีดีดูดิ
วางมา
<laughs> มันบอกขอเน้นๆขอคนเดียวเลยกูอยากอวดไอ้บ๊วยแค่นั้นแหละ
อุ้ย
<laughs>
ไอ้เฮียของทองใหม่อีกแล้ว เชียรอไดมอนด์ออว้าวของทองใหม่เพียบเลยว่ะ
อะไรอะ magazine
คนที่ได้แม่งเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นเลยนะ
เยอะๆจะมักจะได้
จริงปะเนี่ยเกมมันเกมสงสารเหรอ
แต่เยอะจริงเมื่อวานอะ แต่
ไม่รู้ว่าจริงๆ
เออ
เฮ้ยสี่ช่องสี่ช่องสี่ช่อง
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวหรอก
ปั๊บ ปั๊บ
เพราะมันก็มีเปอร์เซ็นต์นะมันอยู่
ขอขายต่อเลยแล้วกันไม่รอรีไม่รีรอแกบแกบ ถอดหน้ากากก่อนเผื่อได้ของแดงมันจะได้สวยงาม
ศพฟรีไปไหนหมดนี่ไง
เป็นสูตร ปั๊บโอ้โหได้ลุ้นจ็อบ สิงโตยูโทเปีย เปรี้ยงแบตเตอรี่เปรี้ยงแทงนั่นแหละครับ
จะลุ้นไหมล่ะ
เดอะดาร์ก อ้าวแล้วกูใช้หกหนึ่งยิงครับ เจริญพร ญาติโยม
ทิ้งของตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปดูให้ ไม่ขาย
โอเคสวยงาม หนึ่งช่องสามมันขอบคุณครับเกม เจ็ดเค
น่าจะหมดแล้วแหละ ก็มีปืนหมวก แล้วก็ แมกกาซีน กระเป๋า
โอ้ แปดช่อง what the fuck แบตเตอรี่ดิอุ้ยแต่ว่ามาจีสติ๊กมา
ว้าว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 
โอ้ว้าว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 
ว้าวว้าวว้าวเลย
โอ้ว้าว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  โอ้ว้าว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  โอ้ว้าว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 โอ้ว้าวว้าวไอ้จอมห้ามดิ
<laughs> เป็นอะไร
เอ้า ใครเปิดเลยวะ
อันนี้มันแจ้งเตือนว่าเราออกข้างหลังได้แล้วถึงเวลาออกได้แล้ว
อ๋อตกใจ ห้าล้านเบา
มาครับ
ๆมาครับ
มาเลยแปด
ต้องกดโลปิงก่อนมันถึงจะสองร้อยปิงว่ะ
เฮ้ยปืนอะไรอะ
ห้าหนึ่ง
มันจะมีอีกปะ
บ้าจัดบ้า
บอท what the fuck ได้บนมีเหรอ
ดูบอทหรือคน
น่าจะคนนะ
บอทบอทบอท
โอเค
เจ้าเรากลัวหกหนึ่งซัดบอทโคตรรวย ฮะ ทำไมเสียงปืนบอทมัน
ห้องหรือเปล่า
แปลกๆเป็นไรวะ ต่ำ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 
ได้ จีสาม
นั่นน่ะสิ
บอท จี สาม
บอทเหรอ
หกหนึ่งมันแรง
อยู่นิ่งอยู่ว่าบอท
เฮ้ยกาดคุ้มกันหน่อยเว้ย เปิดเซฟปั๊บ โอ้หนึ่งช่องสามอันโซกัมโบเดี๋ยวเช็คโพสต์ก่อนแล้วกันเปิด แล้วกูสเปรย์เลยหกหนึ่งกูได้สักสิบนัดได้อยู่เมื่อกี้ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยหนึ่งช่องกระพริบ
รวยจังวะ
เชีย
หนึ่งช่องกระพริบ อะไรวะ
รวยจัดจิ้มเลยครับกดตรงเขียวนี่แหละชีวิตจะได้มีสีที่สดใสอู้ อู้ อู้
กลัวอะไร
พาเตอร์สองอันติด
อุ้ยอะไร
เอ้
มุมอะไรวะนี่มุมสวยนี่หว่า ขึ้น ขึ้นดีขึ้น
บัตรอยู่โรงหนัง
เจ็ดนี่คือแบบ
ใช่
เดี๋ยวเช็คให้มีคนป่ะ
แล้วมันเดินออกมาหาผมมา อุ้ยได้ลุ้น
เปิดแล้วนะ
เชียมีสโอ้มาแล้วอีกชิ้นหนึ่งทีไอมอส
ได้เล็ก
รู้ได้ไงอ่ะ
มี
กล้องอยู่
ดูกล้อง
กล้องเหรอ
ระวังแถวปูนแตกอ่ะ ใช่ใช่ไอ้ไอ้นี่นี่โซฟาโซฟา
อยู่ไหน เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยปล่อยก็ได้นะเดี๋ยวใครสวัสดีคัน
ได้ไง
ไม่ได้ดีไม่บอกอวกาศ
มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ไม่ล้มนะ
ยิงเข้าหัวมันทาย
อุ้ย ปืนแพงอยู่แล้วเนี่ยของแพงแล้ว
ปืนปืนตึงเลย
ไอกอดากอน
เฮ้ยเจอละ
อุ้ย
โอ้ย
ตัก
ตาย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 
สวยสวย
เฮ้ย เพื่อนประวังเหรอ
หลังหลังสาวหลังสวน เอาเน็ตนะ เอาเน็ตมา
เฮ้ยเน็ตมา เสียงอยู่ในอันนี้ปะ
ไม่รู้ไม่รู้
ออฟฟิศวะทุกคน
อืม ก็พอละ
ในออฟฟิศยังไม่ได้เช็คนะระวังสวย สวยสวยลองไอ้เจเปิดประตู มันมันถอยเข้ากระดาษแน่
พูดกูโดนจากไหนอะ
ตายตายตาย
ยิงจากไหนวะ
แต่หมดแล้ว เออปิงลงแล้ววะโอเคสวยงามเพื่อน
งัดงัดงัด
เดี๋ยวขอเปิดอินเฟอร์นึง อุ้ยทอง
ทำไมมันแหลกอย่าง
ไม่ลุ้นอุ้ยทรงแปลกๆทรงแปลกๆปั๊บ players
ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ผ่าไปด้วยเดิมด้วยได้แล้วนี่ว่า
สะดวกสบายปะสะดวกสบาย
เพิ่งรู้เนี่ย
ฝากเปิดเซฟให้หน่อยเดี๋ยว ศพที่กูยิงได้ไปเลยนะโคตรรวยอะ
มึงยิงต้นไหนอะ
หลังกล่องอะโอ้โหแบตเตอรี่
กล่องไหนอะ
รวยจัด
เอส วี ที ยู ไงไอ้กล่องหน้าฟิตอะ
ผมจริง
กูก็สวมนะโอ้โหอะไรวะไม่ได้ดู kill feed ด้วย
ไม่รู้ครับ
นี่คนแท้งผมว่ามีสิทธิ์รู้นะ เว้ย
ใช้เข้าเซิร์ฟ test ด่วนเลยน้องที่ต้องการ
เอาออกแล้วอ่ะออกก่อน
ตัก ไปไง
รวยละขี้เกียจเล่นละ
โอเค
ขี้เกียจฟาร์มละแหลก
เออไม่ต้องฟาร์มเยอะเพื่อนให้กูฟาร์มเอง ไอ้จ๊อบรีบมาก
มันแหลก อยากเล่นนาน
ก็ โอ้โห ไม่สำรวจหน่อยเหรอว่าอะไรมันเป็นอะไรเนาะ
เอ้าแล้วบอทวิ่งผ่านหน้าเฉยไม่ยิง
แล้วได้อีกหนึ่งแดงแล้ว เฮียกูว่าไม่ปล่อยเลทละ
บอทไม่วิ่งผ่านหน้ากูเฉย
เซิร์ฟหลักนี่กำกำอยากรู้ว่าตาหนึ่งมันจะออกของแดงได้ทั้งหมดกี่ชิ้นวะตอนนี้ได้สองแล้วนะกำลังไข planning เปิดปุ๊บ อุ้ยกระพริบผมว่าอีกหนึ่งแดงว่ะ ทีเมททีเมท
เอ้า นี่งงเลยใครคือไฟเยอร์
เชี่ยจริงด้วย teapot สามชิ้นแล้วเนี่ยตอนนี้เวอร์เวอร์เวอร์มาก
ว้า
เนี่ยปล่อยเลทจัด
ตอนนี้ไม่ต้องยิงใครครับรู้ของแดงอย่างเดียวการ์ดเหลืองผมยังไม่ได้ไปเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวมาเช็คให้
เฮ้ยของแดงห้าชิ้นเป็นไปได้นะแต่ต้องต้องได้ที่ edit นี้ก่อนมา โอ้โห สองช่องเยอะจัด โฟลเดอร์โฟลเดอร์ บ่ายเอ้ยแค่นี้ก็หกล้านแล้วนะเป็นไปได้ไหมที่มันจะให้สี่ชิ้นใช้นี่เคยแล้วปะสี่ชิ้น
ใช้ได้แล้ว
เวอร์จัด
เอาคนเดียวรวยคนเดียวเลยอะ
อืมแม่งรวยคนเดียวจริง
บอกว่ารวยแล้วก็แบ่งคนอื่นรวยด้วยดิ
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ยได้ลุ้นอยู่แต่ไม่กระพริบให้ว่ะปั๊บว้าว สี่ชิ้นว่ะแม่งกูไม่ลุกลักว่ะเซฟฟรีไล่เปิดหมดแล้วดิเฮ้ยเวอร์ไปจำว่าเวอร์ไปปะ
เฮ้ย
เวอร์ครับ
โอ้โห มีปืนให้ถือปะ ถามก่อน
เอาจีสามบัตรไปไหมนะ
เออ ที่สามไม่เอางั้นเอา เอ็ม พี เอ็กซ์ นี่แหละเก้าล้านเนี่ยอยากได้อีกล้านหนึ่งวะ เลขไม่สวยนะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนี้กัน
เว้ยเอาทุกอย่าง
อุ้ยเลขมันสวยเว้ยจ๊อบ
โอ้เชี่ย บี เอส หมด
เฮ้ยผมทิ้งเพนผมละ
อันนี้
สิบล้านละสิบล้านละไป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 เถอะ
ปะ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 
ได้สวยจ้าสิบล้านไม่ฆ่าใครเลยโคตรตึง
เราความสำคัญในการทำรูทเหรอ เรียกับใต้ใช่
โคตรแหลกเลยตอนนี้
มันยิง
เจ็บ ออกแดงแล้ว
เห็นแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยสวนแค่นั้นแหละ
ปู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 
ตีมันละ
มันยิงบอดทางยาวคอริดอร์ อุ้ยติดติดติด
ว้าว
เนี่ยต้องปลาอะไรกูวะเนี่ย
โอ้
โอ้ยชนี่โดน
สองตัว โอ้ เข้าเลยในฝั่ง
ในข้างล่างเลยกู
มันโดดลงมาหน้าห้องน้ำพี่เออทำแล้วเออ
ตายหนึ่งตายหนึ่งเลยตัว
ตัวอีกตัวตัวสี่
โอ้กูแดงวะห้องน้ำ ปั๊มปั๊มเลือดในห้องน้ำ
มีตัวพี่บอกขาวตรงนั้นน่ะ
อยู่อยู่อยู่ห้องซ้ายอยู่ห้องซ้าย
อ่าใต้ใต้เน็ตเน็ต
เน็ต
สอรี่พี่มาช้าไปหน่อย
มันเอา เอส วี ที ยู ยิงใครเหรอ เฮ้ยเชื่อมเหล็กเชื่อมเหล็ก หมวกดำไหม อยู่หน้าเชื่อมเหล็กเลย มันเปิดประตู
วิ่งมาแล้วโซฟา
สวย
ขาวล้มหนึ่ง
มีสองมีสอง
สองตัวสองตัว
ล็อกล็อกกูแตกอยู่
แตกหนึ่ง
สวย
<laughs> ลบสองโอ้ยเน็ต เชื่อไหมเชื่อไหมเชื่อไหม
เยี่ยมไม้เยี่ยมไม้ ไม้อยู่คนแรกเลยพี่
หมดเลย
ตายตาย
หมดเลยไง
ลอตตี้กับ
พอติ๊กออฟฟิศจริง
เดี๋ยวลงล่างให้ดีกว่า
เฮ้ยมีมีเชื่อมมี
เชื่อมเหล็ก เจ็บแล้วดาวดาวดาว
ผมเน็ตซ้ำแล้ว
สวย บอกโอกาสนะ
มีตัวมีตัวใกล้ผมเลย
เอ๊ะตัวตัวเชื่อม <laughs> ยืนมองหน้า เกาะตูดนะพี่
เชื่อมอะไรวะเชื่อมอะไร
บอกยิงให้มันได้ปะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งขอเปลี่ยนเกาะกัน โอ้เกาะหมดหาเกาะแป๊บ
เต็มเหล็ก
โอ้เกาะหมด
อันนี้ก็ไม่มีว่ะ
ไอ้เหี้ยเกาะแดงทุกตัว แป๊บเหลือเชื่อมเหลือเชื่อมตัวท้ายละจับ
ตีมอกตี
กองเขียวกองเขียว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ขาวขาว
ทีม
เออ
ตรงไหน
มันล้มอยู่กองเขียวมันล้มอยู่กองเขียว
เจ็บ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 อีกตัวหนึ่งอีกตัวนึงนะหน้าเชื่อมหน้าเชื่อมอีกตัวหนึ่งหน้าเชื่อม ไปนึง
มันเน็ตปะ
ระวังนะจับระวังตัวเดียวตัวท้ายแล้วมั้งตัวท้ายแล้ว
สาม
อยู่ในออฟฟิศเลย
เฮ้ยเกาะอย่างกำเขาเปลี่ยนหมวกหน่อยนะจับ
อ๋อไม่มีเพื่อน
ไม่เห็นว่าจ๊อบ นี่งงทางงงงงงงทางมาหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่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 ฮัลโหลออฟฟิศออฟฟิศมันเพิ่งปิดประตู
เฮ้ย
ลงไปข้างล่างแล้วมั้งเสียง
ใช่ ไล่ล่าไป เฮ้ยบอทมันเล็งไปไหนวะน่ะ
เอ้ยอะไร
มา
แล้วหกหนึ่งครับที่ยิง คเน็ต
กระดาษ
เดี๋ยวค่อยมา
ห้องดำห้องดำ
กระดาษเหรอ
เข้าจากกระดาษได้ปะเดี๋ยวล็อกห้องดำทางออกให้
กระดาษ
บนบนเนี่ยพี่
เฮ้ยบอทนี่
เอ้ยบอดเหรอ
บอทบอท
บอดบอดบอด เนี่ย
อุ้ย เฮ้ยมันออกไปแล้วปิงหายเฮ้ยมันหนีจ๊อบ
อ้าวมันยังไม่ถึงเวลาออกนะ
แต่ปิงมันหายไปแล้วอ่ะให้ว่าไง
อ๋อมันจะมีพวกเงื่อนไขพิเศษที่จะสุ่มของแต่ละตี้มาไม่เหมือนกันเว้ย
เออเงื่อนไขพิเศษเลยดิมันออกไปแล้วเนี่ยสับหมวกขาวคืนละเอาละถึงเวลาไข่กูละ
ค่อนข้างเดือดนะ
กระจกนี่ยิงทะลุไม่ได้เหรอ เชื่อ
ใช่กระจกลายมันทะลุไม่ได้
เก้าเก้าห้าครับกูยิงไปแล้ว
อ่าเช็คที่ไฟกัน
โอ้กูหมิ่นครับลูก เอ พี กูไม่เก็บ
ครับยูโซมินวะ
โอ้
อ่า thanks for the help เลย
เนี่ยเอาไงกับปืนชัยเนี่ย
ฮะเอาชัยมาด้วยเหรอ
เอ้าดูพูดดิ
<laughs>
<laughs>
ทำดีเก็บมาด้วยปืนเก็บนาน
ตึง
เออเก็บให้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเก็บเดี๋ยวช่วย โอ้ย จัดคงจัดของนี่ลำบากลำบนเหลือเกิน
เป้ายิงยากเหมือนกัน โอ้ยทำไมบอทเหลืองมันเกิดหลายตัวเลยวะ
ใช่อลิกเลยมา
เชี่ยบอทดับซิก
ต่อ พี พีกำลังจะขาดตลาด
เอ้ย ไอ้นี่มันร่างฟอสใน Star Wars นี่หว่า
ยังไม่อยากให้กูไปดีดกีตาร์วะเอาละเซฟไข่เนี่ยมีลุ้นสุดละ
เป็นพลังงานอะ เคยเห็นโยดาเวลาที่มันมาเป็นลูกพลังงานอะ
เป็นแสงเป็นแสง
เชี่ยกระพริบ
ภาพอาริก้ามันฟุ้งเหรอ
มาดูใน เรามาดูในไลฟ์สดเนี่ย
ทอง
โอ้ย
เรดิโอ
ให้ดูร่างฟอส
วิญญาณของใครหนา
เชี่ยเอ้ยเซฟฟรีมันก่ำเหมือนเซฟหลักเลยนี่หว่า แต่เซฟไข่นี่ตึงอยู่อะ
เอฟไข่
แทบจะทุกตา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ โอ้โหหนึ่งช่องสามอันดูมันให้ดี
ใช่อยู่นะ
โหไม่มีสี่ช่องเลย อะไรวะเนี่ย ก็แดม
ศพหลังกองเขียว
ตอนนี้มันเล่นกูเหรอวะ
ออโต้มันปรับช้าอยู่ ขวาปัด
ไม่มีหรอก
เชี่ย
ไม่มีหรอกซิงเกิลอะออโต้เท่านั้น
กระพริบ
แนว
เปรี้ยงนี่มาจิติก มันไม่เคยไม่ให้ของแดงจริงๆว่ะ
ไหนเอามาลอง
รอเมาก็รอเมาเลย
เฮ้ยเวลาเพื่อนยิงมันมี ทางซ้ายขึ้นด้วยว่าใครยิงรู้ละที่มันขึ้นขึ้นเนี่ยเพราะอะไร
เพราะอะไร
ให้ดูว่าคนยิงเหรอ
ให้รู้ว่าเรายิงไง ว้ากลับขายต่อ ไม่รอแล้วนะ เฮ้ยได้ลุ้นวะ มีแดงหนึ่งแน่เลยปั๊บนี่แดงหนึ่งจริงด้วย
นั่นแหละ
เอ่อเน็กเลต
เว้ย
เซฟไข่อีกแล้ววะ
ว้า
ไฟฟ้าทำ
ว้า
พอเร็ว
ไม่ชูด้วยกินเพนก่อนเออไม่ ไม่ชูไม่ได้วะ แค่หิวน้ำ
เดี๋ยวออกไปรอ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง โอ้ยโอ้โหเหลือ safe kitchen เนี่ย
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
จะทิ้งให้คนหิวน้ำได้ไงเฮ้ยได้ทันเดี๋ยวมา
เนาะไม่น่าทันหรอกมั้ง
ท่านประมาทความเร็วฉันเกินไปอ่ะดูดูกี่วิ รวยเกิน เอ็ม เค ซัดเลยเหรอ โหล้านแปดครับ
อ่า
แน่แน่
โอ้ ดึง
โอ้รถบล็อกรถบล็อก
อู้ของแดง จะเร็วมาขนาดนี้
อืมที่เราเราเรา เราวิ่งใส่มัน
การพี่ใช้ปืนเอ๊ะ
นี่ติดค่อนข้างเงียบว่ะ ตอนนี้เอา safe ฟรีไปเลยไหมเดี๋ยว safe ไข่ โพสต์บอทอยู่ว่ะ เออ
โอ้โหบอด
กำจัด
บอดหน้าในวน
ชีตา ชาตี
ใช่
ดูกล้องกัน
แสดงมันอยู่อีดิทไหมเมื่อกี้
ไปดูกล้องกัน
เอาอยากดูไหมเอา
เฮ้ยอย่าบังดิ
อะไรอะไร
เฮ้ยแอบกล้องมันเนี่ยมีเสียงเล็กๆอ่ะ
เอสเจป่ะ
เฮ้ยเอเจไซเฟอร์
เฮ้ยมันมันบวกกันมันบวกกันทีม
เจอปะเจอปะไซเฟอร์
มันหันไม่ได้อะพี่แต่มันมีเสียงอ่ะพี่ดูดิ
เออ
เหมือนจะอยู่บันไดลิฟต์นะ
มีนะปูนแตกอ่ะ
อยู่ลิฟต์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 ปะ นาฟิตแน่ๆลิฟต์ไม่รู้ลิฟต์เงียบ หนึ่งศูนย์
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอินเฟอร์อินเฟอร์
ตรงไหน
เฟอร์บอกขาวเลย
ตาหนึ่งเซตหก
สวย
แม่งหนึ่งศูนย์แน่สัตว์
น่าเชื่อมี
หน้าฟิตหน้าฟิตตัวนึง ผมเน็ตซ้ำ
ผมยิงหน้าเชื่อม
ใต้
เหมือนเชื้อจะมีเหมือนเชื้อจะมี
ตายไปหนึ่ง ออฟฟิศฝั่งฝั่งออกหลังสวนมีนะ
หน้าฟิตมีอีก โอเค
โอเคโอเค
แตก
อุ้ยอุ้ยหลัง ห้องเขียว ไปหนึ่งเอ้ยล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวยสวย
โอ้ย
หมดว่ะ เฮียปืนแบบแตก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 โอ้เซตหกล้วนๆเลยนี่ว่ะ
ลิฟต์เลยในลิฟต์เลย
ปิงอ่ะมันปิ
บอกว่าอยู่ใน
ไอเชียนี่ก็หก
งอ่ะจ๊อบ
ลิฟต์ลิฟต์
หนึ่ง
ครับครับครับ
เออแป๊บนึง
เออรู้แล้ว
ผมเอง
ถึงกระถอนแม็ก เอ็ม เค
เออจบ
เออ
หัวขาวป่ะ
ตัวนี้อัพนะ ยังยังไม่ยังไม่หมด
ยังยังใช่
เชียของมันเต็ม
ปักปืนไม่ได้ ไม่ตอนอะไรอะไรเปล่า
เออไดเรกยังไม่ได้เช็คเนี่ย
สีแม่งขยะ
เยส magazine เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์อันใหม่ว่ะ
Players อัลบั้ม
มี magazine ด้วยเหรอ
เอ้ย
บอท เดี๋ยวนี้ยิงทะลุไม่ได้โคตรเหงา ตามหาของแดงครับของแดง
แต่เลกเกอร์ยังไม่เคลียร์เลย
เชี่ย
พี่ชายพี่ชายบอกว่าได้ยินเสียงใช่ปะ
ไม่มี
เก็บ
ไม่เดี๋ยวขอดูกล้องหน่อยดิ ทางออก loading เคลียร์ อืมโอเคฝั่งนี้ไม่มี เฮ้ยมันขายอินเฟอร์ไปแล้ว what โอ้ย packet loss ครับสี่ร้อย
เฮ้ยวาร์ปวาร์ปโอ้
ปิงแดงก็ต้องมีของแดงดิวะงั้นนะ เปิดมาเจอปืนสองกระบอกพร้อมรูปปั้นใครฟาร์มไดเรกไปเนี่ย
ผมเอง
น้องฟาร์มเกี้ยงเลยเหรอ
เอ เอ็น เอ็น ที วี
เอ เอ็น เอ็น N N หรือเปล่า
คาโม อันนี้มันเมืองคาโมคาโมนานี่หว่าใช่ไหม
ใช่คาโมนาคาโมนา นอต
Breaking News
นอตมัน เอามาจากอะไรวะ
Alliance New Network
โอ้ยมีประตูละวาร์ปอีก
นี่ นอตคาโม
เกม
ออกกันเถอะออกกันเถอะ
อันนี้น่าจะหลายล้านอยู่แหละ
ส่งของกลับบ้านสักครั้งดิยังไม่เคยส่งเลย
อ้าว อ้าว
ส่งผ่าตัดนี่แหละปะ
โอ้ย
คืนนี้คือส่งแล้วเหรอใส่ไว้เฉยๆเหรอเนี่ย
เอ้ยจ๊อบจ๊อบใช่ใช่
ว่า
ดูจ๊อบทำดิ หาเรื่องจันไรอีกแล้วปาใส่กูดิมึงปาใส่กูดิ ปาใส่กูดิ <laughs>
แม่งเอ้ย
กูสเปรย์หกหนึ่งเลย
รู้แต่